างหน้าแปรงฟัน
แปรงฟันนะ
ไปหาอะไรทานกันดี
เออมีสิ่งดี
นึกถึงนึกถึงบะหมี
อาจารย์
่
ชายสี่ชายสี่มีเกี๊ยว
เอ๊ะวันนี้ไปชายสี่ทำไมถึงปิดเร็วจัง
เขาขายดีขายดีจนหมด
ต่อต่อต่อ
งั้นไปละบะหมี่พี่โนง
เลี้ยวรถ
เออ
ไปบะหมี่พี่นงสมยงอยู่นครนายก
ถูกต้องแล้ว
เป็นบะหมี่ที่สกระปรก เป็นบะหมี่ที่สกระปรก ไปนครนายก
นายก
ไปเที่ยวน้ำตกดีกว่า ไปเที่ยวน้ำตกเสร็จ มันก็คงจะเหนื่อย
เหนื่อยแล้วเหนื่อย
ร่างกายก็คงจะเพลีย
จาระ
แวะแวะแวะมา มาหาชาย
แวะมาร้านบะหมี่โหน่ง
แวะมาชายสี่มีเกี๊ยว
แค่แวะแค่แวะ